เมืองกำลังเปลี่ยน ทุกวินาทีเมืองได้เติบโตขึ้นเพื่อรองรับความต้องการของผู้คน ความฝันและความปรารถนา ดังนั้นการเติบโตของเมืองสอดคล้องไปกับคุณภาพชีวิตของคน ทำให้เกิดกิจกรรม การใช้สอย การหารายได้ และการพักผ่อน การเจริญเติบโตของเมืองและชุมชนในประเทศไทย โดยเฉพาะเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยการพัฒนาแบบรวมศูนย์ ทำให้กรุงเทพเป็นเมืองโตเดี่ยว จนทำให้กรุงเทพเกิดการขยายตัวของประชากรอย่างก้าวกระโดด มีประชากรมากถึง ห้าจุดห้า ล้านคน เมื่อเทียบกับเมืองรองอื่นๆ เกิดปัญหาตามมาทั้งรถติด ที่อยู่อาศัยมีราคาสูง พื้นที่สีเขียวมีน้อยลง และปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม ที่ลดทอนคุณภาพชีวิตของคนในเมือง
กรุงเทพมาขยายตัวแบบแผ่กระจายมาตลอดเป็นเมืองแนวราบมาตลอดตั้งแต่สมัยตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ทุกๆครั้งเลยที่เราขยายตัวออกมานอกเมืองมากและใหญ่มากขึ้นที่เป็นเมืองแนวราบเนี่ยแล้วมันใช้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพคือมันไม่หนาแน่นพอนี่เป็นปัญหามาตลอดดังนั้นพื้นที่สำคัญที่จะต้องมุ่งประเด็นของการพัฒนาเนี่ยมันเลยกลายเป็นเขตชั้นในของกรุงเทพซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่ชานเมืองมาก่อนตามถนนเพชรบุรีตามถนนสุขุมวิทตามถนนสาทรสีลมอะไรเนี่ยวิ่งออกไปเนี่ยพระรามสี่อะไรเงี้ยมันเป็นเขตเมืองหมดแล้วรู้สึกแบบนี้แต่จริงๆมันเป็นพื้นที่ชานเมืองมาก่อนพื้นที่เหล่านี้เลยเป็นพื้นที่ศักยภาพที่เราน่าจะเข้าไปฟื้นฟูและสร้างความหนาแน่นเพิ่มขึ้นเพื่อให้คนเนี่ยมีโอกาสเข้ามาอยู่ในเมืองได้ได้มากขึ้น
ด้วยความท้าทายนี้ การเคหะแห่งชาติจึงเห็นความสำคัญและความจำเป็นในการศึกษา แนวทางและความเป็นไปได้ในการจัดทำโครงการฟื้นฟูชุมชนเมือง ตามแผนพัฒนาเมืองและยุทธศาสตร์ของภาครัฐ
โครงการฟื้นฟูเมืองค่อนข้างจะเป็นโครงการใหม่ของการแห่งชาตินะครับ เพราะนั้นข้อมูลต่างๆต้องครบถ้วน มันบ่งบอกถึงความพร้อมว่าเราจะทำโครงการนี้หรือเปล่า อย่างเช่น ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องกายภาพว่าสภาพเดิมของพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสังคมในการลงไปสำรวจเก็บข้อมูลพวกนี้ สิ่งที่ได้รับคือการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วม
ในส่วนของฐานข้อมูลเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากนะในตัวของฐานข้อมูลเองเนี่ยก็จะบอกถึงเรื่องของประชากร อาชีพ ความเป็นอยู่ สถานะ ความต้องการของเขานะครับ ซึ่งเราก็สามารถดึงข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะดึงเอามาปรับใช้ในเรื่องของการฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีครับ
เพื่อให้บรรลุผลการดำเนินงานโครงการดังกล่าว จึงได้จัดทำแผนที่ชุมชนเมือง และฐานข้อมูลชุมชนเมืองในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นใน การศึกษาในครั้งนี้เป็นการสำรวจและรวบรวมข้อมูลโครงการ ยุทธศาสตร์การพัฒนาระดับพื้นที่ และข้อมูลพื้นฐานเมือง เชิงพื้นที่ที่ปรากฏในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากงานวิจัยมีข้อค้นพบที่โดดเด่น สาม ประเด็น ประเด็นที่ หนึ่ง ความสามารถในการเข้าถึงระบบโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวก ในพื้นที่กรุงเทพมีการกระจายตัวของศูนย์การค้า ตลาด สถานศึกษา สวนสาธารณะ และสถานพยาบาลอย่างทั่วถึง โดยเฉพาะตลาดและตลาดนัดมีการกระจายเข้าไปอยู่ในทุกชุมชน ศูนย์การค้า สถานศึกษา และสถานพยาบาลมีการกระจุกตัวมากขึ้นในพื้นที่ชั้นใน ขณะที่สวนสาธารณะ ลานกีฬา และพื้นที่สาธารณะ แม้จะกระจายอย่างทั่วถึง แต่มีระยะทางไกล ไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยการเดินภายใน สิบห้า นาที ประเด็นที่สอง ความสามารถในการเข้าถึงระบบโครงสร้างพื้นฐาน คุณภาพการเชื่อมโยงโครงข่ายถนน ข้อมูลทางสังคม และการเปลี่ยนแปลงจำนวนบ้าน พบว่าเมืองมีการขยายตัวตามโครงข่ายรถไฟฟ้า สิบสาม สาย แต่คนกรุงเทพไม่สามารถเดินเท้าถึงรถไฟฟ้าได้ภายใน สิบห้า นาที เนื่องจากโครงข่ายของถนนไม่อำนวยความสะดวกเพียงพอ ประเด็นที่สาม แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของเมือง จากการวิจัยพบว่าการขยายตัวของเมืองเกี่ยวข้องกับโครงข่ายรถไฟฟ้า การศึกษาแนวทางและความเป็นไปได้ในการจัดทำโครงการฟื้นฟูชุมชนเมือง ตามแผนพัฒนาเมืองและยุทธศาสตร์ของภาครัฐ พบว่าเคหะชุมชนบ่อนไก่ เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูง เหมาะสมสำหรับศึกษาเป็นโครงการนำร่อง เนื่องจากตั้งอยู่กลางเมือง มีแหล่งงานอยู่โดยรอบ
การเคหะแห่งชาติมีฐานข้อมูลเรื่องสถานการณ์ที่อยู่อาศัยของตัวเองอยู่เนาะ ที่ปล่อยทั้งเป็น Open Data แล้วก็ให้คนสามารถเข้าไปดูได้ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของฐานข้อมูลทางด้านที่อยู่อาศัยของการเคหะแห่งชาติ เจ้าหน้าที่ของการเคหะแห่งชาติสามารถใช้ข้อมูลนี้เพื่อวางแผนได้ง่ายขึ้น
เมื่อข้อมูลมีความถูกต้องรอบด้าน ทำให้เกิดการตัดสินใจอยู่บนหลักการ ช่วยให้เกิดความโปร่งใสในการทำงาน และเปิดให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น การศึกษานี้จะนำไปสู่การวางรากฐานของการฟื้นฟูพื้นที่เมืองชั้นใน ให้ใช้งานพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น พัฒนาและแก้ไขปัญหาเมืองให้ตอบรับการเปลี่ยนแปลงของเมืองในอนาคต